สวัสดีจ้า FC ทุกคนนู่นเราจะมารอหลับตะวัน ตอนนี้เดินเก็บหอยรอตะวันขึ้นก่อน โอ้ยหอยหลายเดี๋ยวจะเอาไป ผ้าหอย ก้อยมดแดง เพราะเรามีมดแดงอยู่แล้ว น้องนายมา ตัดคนหน่อยมาเก็บหอยอุ้ย
แต่ตอนเนี้ยหนูหนาวอยู่
หนาวอยู่ <laughs> เสื้อแขนยาวไม่เอามาไว้ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มานี่มาตรงนี้ นี่ เจอยังหอยเธอ เนี่ย ตัวเบอร์เอฟเอฟเลย เราจะเอาไป ผ้าหอย
ถ้าหนูเลื่อนโชว์
ก้อยมดแด
ถ้าหนูเลื่อนโชว์ก็พี่หนูจะว่ายังไง
ง เดี๋ยวเราจะลื่นโชว์ไม่ได้ลูกมัน นั่น
รอยเท้า
อึ๊บ คนหน่อยชอบชอบตัวน้ำคุณนะทุ่มตามทุ่มตามนั่นน่ะตัวนั้นน่ะลูก ตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะดูดิเออ ใช่ เน่าเปล่าเน่าไม่เอา โอ้ยหาเก็บหอยหาเก็บหอย โอ้ยบรรยากาศดีแท้ๆตอนเช้าๆก็ได้ จะมองไม่เห็นหอยได้นี่ ตา นี่ไง หอยอะไรหอยเน่าหรือหอย เออลมเย็นเย็น บรรยากาศดีแท้ๆเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะ มีถุงติดรถมาเว้ย จะเก็บขยะแหม่ กลางคืนเข้ามา เล็กหน่อยมันมากินบงกินเบียร์กัน
แล้วทิ้งขยะ
มันไม่เก็บขยะ ขยะขาวคน ที่หอยหอยเน่าบ่ หอยดี หอยดีหอยดี หาเก็บหอยพอได้ผ้าเออมาดูบรรยากาศพามาดูบรรยากาศ เอาไว้พายามมือแรงพามาดูบรรยากาศด้วยตอนเช้า ก็ได้กับข้าวด้วย <laughs> เดี๋ยวพอจักสายๆจักหน่อย ก็ไปเลี้ยงงัวอีกแล้วฝนก็ไม่ตกโอ้ย ยาก็ไม่ค่อยมี มันจึงจะมีหอยเนาะ ข้างนี้ไม่ค่อยมี ไหนหนูเดินข้างบนก่อนลูกหนูเดินยาก เราจะเดินไปนู่นเลาะเลาะเลาะไปนู่น
พอหนูเดิน ตรงที่ตรง
ใช่มันดูดบูทหนูจุ๊บจุ๊บ หนาวเลยเสื้อแขนยาวไม่ได้เอามา เดี๋ยวเธอจะหนาวด้วยแหละหนาวอะไรเยอะบรรยากาศดีจะตาย น้ำเย็นเย็น เนี่ย ดูว่า พากันกินแล้วขยะอู้ขาวโพลนเลย เต็ม
ขอโพสไม่พอ
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะไม่ให้ลงแล้วเนี่ย เขาจะไม่ให้มาแล้วโอ๊ยเดี๋ยวขึ้นถนนก่อนเว้ย <laughs> ตา หมาคนน้อย แล้วเราจะลองเดินไปดูนู่นน่ะน้ำหลดหลายๆตรงนู้นปกติมัน เป็นน้ำดูมันเป็นโนนแหมเดี๋ยวลองไปลงไปดูดูลึกบ่ ลึกไหมเอ่ย
รอตรงนี้แหละ
เออรอไปเดี๋ยวยายมา เดี๋ยวยายมา
ขอเล่นน้ำได้ไหม
เดินไปดิเดินเก็บหอยไปลูก เดี๋ยวยายจะดูนี่ตรงนี้มันไว้ เชือกอะไรเนี่ย <laughs> เออเข้าท่า อะไรเธอ เธอห้องดังแท้ เออ ดูดิเนี่ยน้ำลงไปเยอะเลย เยอะมากมาย มีหอยด้วย ตัวบักเอฟเลยพี่นะ ถือไว้ลูกถือไว้ ยายก็ได้เด้อนี่ โอ้ยหอยเน่า <laughs> บรรยากาศ สดชื่นยามเช้า โดดน้ำไหม <laughs> โดดน้ำไหม โอ้ตุบตับตุบตับคุณ หนาเบ็ดมาตีเนาะไปยืนตีตรงนู้นได้ปะ เบ็ดฝรั่งเนาะ อุ้ยแต่น่ากลัวว่ะ กลัว น้ำมันขึ้นเวิบ <laughs> ไปตากล้องลงไปลึกๆเลยไปนู่นไปเลยไป ไปนู่นเลยเด้อ จะเก็บหอยไหม <laughs> คนจะเก็บหอยไหม ไหนเห็นหอยไหมลูก เจอตัวหนึ่งละ ตัวใหญ่ด้วย หอยเน่าเปล่าวะ เว้ย ตัวกัน หอยเน่า อ้าวน้องไนท์เดินมาได้ไหม คุณเนาะ มีหอดขวดเบียร์ กินจะบ้าเหรอ โอ้ ไหน ปลูกอ้อย เอ๊ะอันนั้นมันเป็นโนน ทำไมเหรอไม่ได้เหรอ เอา เดี๋ยวเขามาว่าก่อนแล้วเขาไม่ปลูกเองนะ ไหนเอ้ยมาสิลูก ฮะ เอามาสิ มาทางนี้เลยมาเลาะๆมา ไม่เห็นจะได้เลย ใครเอาหลดลง
หนูได้หนึ่งตัวเนี่ย
รอยใครเอาหลดลง แล้วมันเป็นอย่างงี้ป่ะ เออ หลดลงได้นะวะ ลงไปไหนเพื่อน เหรอ ทำไมอ่ะ ไปไหนไปนู่นไปตรงนู้น มา อะไร
ตมจ้ะ
มาสิอย่ามาอย่าลงตรงนั้นนะ รอยรถติด
รอยรถติดแล้วมันจม
บ้าบอบ้าเอารถไถลง โอ้ตะวันปนี้ยังไม่ทันขึ้นพ่อแม่เอ้ย มา ดีนะมึง เอามาไม่ลงตรง เอ้ย เออ
นกมาแล้ว
มีนกด้วยตานู่นไปนู่นเลยไปหานก ไปหานกเลย นกกวากก็กวากอยู่นู่นน่ะ สงสัยเข้ามาเก็บหอยกันหวะไม่ค่อยมี ปกติมันเยอะเด่นเนาะไหนเนาะ
ยาวถังน้ำ
เอามาสิเดินเร็วๆเอา อุ้ยได้ตั้งตัวหนึ่ง ได้ตั้งตัวหนึ่ง
ปลาเก็บได้หนูเลยให้ตามมาเฮ้ย
ทำไม อ้าวทำไมรอบนี้ไม่ค่อยมีหอยอ่ะ เขามาเก็บกันบ่ น้ำลดตั้งเยอะแหม
เก็บ แล้วรอยอะไรเนี่ย
บอถ้ามาตอน กลางเว้นห่อนๆน่ะเล่นน้ำลงไปลึกๆเนาะ หลักอ้วนหวานแหพร้อม อุ้ย เนี่ยไม่เป็นเธอ
น้ำลดตก
ก็ผุด แล้วเรามาอ๋อตอนนั้นเขามานั่นน้ำเห็นแต่ปีนต่อเขายัง <laughs> ตรงนี้แหละที่มานั่งต่อนั่นแหละ ไม่ค่อยมีหอยว่ะไหนสงสัยเขามาเล่นกันเขาเก็บหอยด้วยแน่เลย ปกติเยอะ
พร้อมเล่นน้ำด้วยแหละหนู
พร้อมเล่นเลยลูกไปว่าย
เล่นเนี่ย
น้ำเลยเลย เลยเลย <laughs> นี่พร้อมเล่นน้ำเลยแหละหนูซ่านบัดไหลงไม่ลงคนเนื้อ ยังมีหอย เอาหอยผ่ากันหน่อยเถอะ
ทำไมมันมีฟองด้วยอ่ะ
ยายว่าเขาเก็บหอยด้วยแน่เลยปกติมันเยอะ
ฟองด้วยยายเนี่ย
เออมันมีฟองอะไรก็มันที่เห็น หอยอยู่น้ำฟองอะไรมา ให้ทันเข้าไปไร เดี๋ยวจะได้เวลาตะวันขึ้นแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้ หนูขึ้นก่อนละกัน
แต่ตอนนี้ตะวันจะขึ้นแล้วจ้า หอยได้หอยหน่อยเดียวเอง ทำไมไม่ค่อยมีหอยอ้าว มีกระถางหงส์ หงส์ตกน้ำตาย <laughs> หงส์ตกน้ำตาย หงส์ตัวนี้บินยังไงตกน้ำตายเขาหรอก เอา บ่ค่อยมีหอย สงสัยเขาก็มาเก็บคือกันแหละนี่ เพราะมันยังไม่ขึ้น มันขึ้นเวลาไหนหอย ฮะมันขึ้นแดดร้อนๆปะ น้องไนท์ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีหอยเนาะ ปกติเราเดินเก็บแป๊บเดียวได้ครึ่งแปงละ
ไม่ฟังจ้ะฉันเล่นต่อจ้ะ
ไม่ฟังจ้ะฉันเล่นต่อจ้ะ แล้วแต่เลยจ้ะ เสียงนกอะไรอ่ะแค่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  อุ้ยหอย หอยจมดิน หอยจมดิน หอยจมดิน
หอยจมดินเดี๋ยวฉันนั่งเลย
นะ ว่ายน้ำไป
อยากเนี่ย
ตูดเปียกว่ายน้ำไปลูกไป นู่นเลยว่ายลงไปลึกๆ ว่ายลงไปลึกๆ อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้
ตรงนั้นน่ะหนูรู้เลยว่ามันมีรอยรถลง
ไหน ตรงไหนจ้า
เพราะว่าเมื่อกี้มันแบบ
ตรงไหนจ้าเธอว้าย อู้ น่าไปจังตรงนู้น เย้ มาวันนั้นหอยจงหอยจูบวันนี้มิดซีรี
มิตรีได้
มิดซีรีเลยจ้า
หอยอะไรบ้างตอนนี้
ได้หอยชัว มาตอนนั้นตรงนี้ก็น้ำยังไม่แห้ง มารอบนี้น้ำแห้งโอ้ยขี้โคลน ไหน มาไม่ได้นะลูก ขี้โคลนลึก
ที่โคนแม่
เอาขึ้นตรงนนๆ ขึ้นตรงดินแห้งเลย หนูนะ ปลาเถอะ ไปตรงดินแห้งเลยลูก ดึกไม่ไหวหรอก โอ้ เทน้ำออกจากบูธก่อนเด้อ เอาเหมาด้วยนะ รอบใหม่ เอาเหมาอยู่ที่เจ้า โอ้ ปลาขึ้น ตัวบักเอฟเลย จักปลาหยัง ปลาข้อบ่ โอ้ มันไม่ใช่ปลา มันนกอะไรนู่นน่ะ ฟุบฟุบฟุบอยู่น้ำโคกน่ะ ย่างไปเบิ่งใกล้ๆดู ใบบัวบ่ แม่นบ่ ถ้าจะเหยียบหอยฉันได้นี่ นี่ เอามาอีกแก หอย ธรรมชาติของหอย ธรรมชาติของหอย เอ้า ไปไหนแล้วลูก มา ทางนี้จะเห็นตะวันไหม หนูเห็นนก หนูเห็นนกอยู่นั่นแหละ นี่หนึ่งหอยคู่หนึ่ง ดูหอยคู่นั่นดู ตัวบักเอฟด้วย ตรงนู้นน่าจะมี เดี๋ยวจะลงไป มาดูหอย นี่ดูนี่ ดูนี่ ดู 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 ก่อนจะจับนะ ก่อนจะจับนะ
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันจ๊ะ ฉันจะจับเธอแล้วนะ เงียบ <laughs> ไหน เส โอ้ นู่นนะ ลอยต้องลองต้องลองอยู่นะ ใหญ่แท้ๆ
เอาบูทเราไว้เท้าจะได้ไม่
ป้ายาไม่เห็นนก ใหญ่แท้ๆ ป้ายาจะมองแต่หอยนี่แหละ บูทเธออยู่ไหนล่ะ โอ้ หอยใหญ่ก็มีแต่หอยเน่า เดินนู่นลูก เดินไปทางตาหนู่น ถึงจะเดินได้
ก็จะเดินลงน้ำเลยก็ได้
หอยตัวบักเอฟบักเอฟเลย โอ้ น้ำมันแห้งหลายมันก็เดินยาก รองเท้าก็ได้ ขี้โคลนมันดูด เอาก็ได้ ตา ตา ตะวันขึ้นแล้วตรงนี้ ถ่ายย้อนศร นู่นนู่นนู่น
ตะวันขึ้นแล้ว
ตาต้องมาทางนี้
ตามมา เจ็บคอ
มันมีแต่เปลือกหอยตัวใหญ่ๆ แล้วทำไมหอยมันไปไหนหมด พุ่น ตาทันนกไหม แกวก แกวก แกวก
ตัวลอยน้ำก็บินหนี
หันมา ตะวันขึ้นแล้วจ้า พร้อมนกก็จะ
นกมันไปหา
ตื่นคน ตะกล้องมองเห็นไหม
มีคนด้วย
นู่น มีคนด้วยน้ำมันหมด คนจูงรถ <laughs> เห็นไหมพี่น้อง สวยๆ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาที่เฮาเคยขึ้นไปหาผักหวาน ตอนนี้ ใบไม้เต็มเลย ฝนตกทีเดียวใบไม้ออกเต็มเลย ตะวันกำลังขึ้น มาทางนี่ก็จะเป็นป่าบัว ป่าบัวแดง แล้วก็นกหลายหลายนกตื่นคนไปหมด <laughs> นกตื่นคนบินขึ้นหมด มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆ ใส่เป๋าไว้ลูก มันเย็นสบายดี แต่ว่าโอ้โหกลางวันนี่ไม่น่าจะอยู่ได้นะ จะได้ลงน้ำละถ้ามากลางวันอ่ะ เพราะว่าแดดร้อนแท้ๆ โอ้โหร้อนสองมือแล้วฝนก็ทำท่าเด้แต่ไม่เห็นจะตก ก็เลยพากันมาดูน้ำว่ามันลดมากหน่อยแค่ไหนโหลดหลายเติบ ลดมากเลยแหละ ตรงนี้ปกติมาวันนั้นมันมีไหมแกมองไม่เห็นเหรอหรือว่ายังไง เห็นแต่เป็นหน้าเห็นแต่เป็นหญ้าเนาะ แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เพราะน้ำลดไหลโอ้โหดูดิ ปล่อยเห็ดนา เพราะว่าข้างใต้เขาเห็ดนาปัง เดี๋ยวเมื่อวานนี่เขามาเปิดน้ำไม่ได้ดูตอนเขาเปิดน้ำเนาะมันมืด น้ำไหล แต่บรรยากาศตอนเช้าก็โอ้โหดูดิ สวยงาม
ว่ากลับ
ตรงนู้นเขาปลูกอะไรไม่รู้ปลูกอ้อยปลูกอะไรกันมั่งหรือเขาไถไว้ อย่าเพิ่งสิลูกจะกลับอะไรเร็วแท้เดี๋ยว
ไม่ได้กลับจะกลับไปเล่นน้ำเนี่ย
เราจะ พักหนึ่งเดี๋ยวเราจะไป กลับแล้ว เอานะ สำหรับวันนี้ที่พามาดูบรรยากาศก็ คงจะได้เวลาละมั้งก็เดี๋ยวจะไปปล่อยงัวปล่อยอะไรเลี้ยงอีก ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะคำเดิมอีกแล้ว <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากแต่พูดมากมาก <laughs> ก็ขอฝากช่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เบิ่งเด้อสำหรับช่องป้ายาป้าช่องน้อยๆมือใหม่ทำหลายคลิปเลยแต่ยังพูดไม่คล่องเลย <laughs> เหมือนแบบพูดไปแล้วกลัว FC ฟังไม่รู้เรื่องเลยก็พยายามแกะเอาเด้อ ก็พูดภาษานี่แหละภาษานี่มั่งลาวมั่งปนมั่งอะไรมั่งลูกครึ่งตัวฉันนะ ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ <laughs> ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ <laughs> ลูกครึ่งไทย โคราช ลาว ครึ่ง คนละครึ่ง ก็เลยกับจะผสมผสานกัน เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เอาอีกแล้วสิ ตากล้องยิงแซวอยู่อะไรก็ไม่มีอะไรมาก แต่พูดมากมากป้ายาก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาตั้งหน้าตั้งตาเก็บหอยเอาไปก้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี FC สวัสดีจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ที่เขามารับชมมาดูกันเด้อ ให้กำลังใจกันต่อไปเรื่อย ๆ เด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ดูบรรยากาศสวยๆ ตอนเช้า ตะวันกำลังขึ้น <laughs> คนก็มองตะวันไม่ได้ เพราะว่าตะวัน